ครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม YouTube นะครับ จากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับ ครับ อ่า วันนี้เล็กขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นตัว Honda Hrv นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถเข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะนะครับ ตามตามระยะที่ Honda กำหนดเลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ คันนี้จัดเต็มได้เลยนะครับ อ่า ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ของทางเรานะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ สภาพโดยรวมนี่สวยเลยนะครับ ผ่านการขัดเคลือบสีมาแล้วนะครับ สภาพโดยรวมนี่สวยนะครับ คันนี้ครับ ใครมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถได้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมันนะครับ เป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับ อ่า ค่อน อ่า ค่อนข้างประหยัดมากนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย นะครับครับ เดี๋ยวมาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ อ่า ภายในกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เป็นโทนดำนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกล้องถอยหลังแล้วนะครับ ลูกค้าครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้ full option เลยนะครับ อ่า ไม่ได้เชนตัวหน้าจอมากับเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกโฮนะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยนะครับ คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ เบอร์โทรเล็กนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ ครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรี อ่า ดาวนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบเข้ามาชมรถนะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ โชว์รูมเปิดทุกวันทำการนะครับ ครับ ขึ้นมาติดต่อเล็กได้เลยนะครับ อยู่ชั้นสองนะครับ อ่า เล็กขออนุญาตรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ